ก็เป็น คือทำ cover ออกมานะครับเป็นเพลงถ้าหากเพลงเก่าของผมเคยได้ข่าวมาว่าบิวกิ้นเนี่ยเขาเคยเอาเพลงนี้ไปร้องผมอ่านในพวก Twitter อะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยรู้สึกว่าแฟนคลับเขาอะอยากเห็นเขาร้องเพลงนี้กับผม ก็เลยติดต่อไปทางนาดาวมิวสิกครับแล้วก็ทางค่ายก็น่ารักมากแล้วตัวน้องเองก็น่ารักมากๆทั้งทีมน้องทุกคนก็อยากให้มาทำเพลงนี้ร่วมกันอะไรเงี้ยครับ
ตอนนี้งานมันเริ่มกลับมาหรือยังคะพี่ตู่
ตอนนี้งานเริ่มกลับมาแล้วครับ
เป็นไงคะชื่นใจเห็นตารางคิวแบบมีงานอะไรอย่างงี้
ก็ ยังไม่ได้เยอะเท่าเดิมแต่ว่าก็มีอะไรให้ทำเรื่อยๆครับก็ดีครับดีใจสำหรับ ศิลปินนักดนตรีหลายๆท่านด้วยอะไรเงี้ยกลางคืนก็พอจะเริ่มมีเล่นได้ตอนหัวค่ำอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับก็
คิวเต็มยันสิ้นปียังคะ
นะฮะ
คิวแน่นยันสิ้นปียังคะ
ยังไม่แน่นครับยังจ้างได้อยู่นะครับยังได้อยู่ครับ
เพราะว่าร้อนเงินใช่ไหมคะช่วงนี้
ครับผมค่าเล่าเรียนลูกแพงครับกำลังจะเข้าเรียนแล้วครับ
เป็นไงช่วงที่ผ่านมาต้องควักเงินเก็บมาใช้ไปร่อยหรอเยอะไหมคะ
<laughs> อย่าเรียกว่าร่อยหรอเรียกว่าแห้ง <laughs> ไม่หรอกครับเราก็วางแผนเอาไว้แหละครับแต่ว่าก็ไม่มีใครคิดนะว่ามันจะยาวนานขนาดนี้ครับก็ ผมว่าตอนนี้ทุกคนสบายใจขึ้นแล้วล่ะแต่ว่า ก็ยังมีบางอย่างที่ผมมองว่ายังน่ากังวลเนาะเราก็ต้องวางแผนล่วงหน้าไว้อะไรจะเกิดขึ้นก็ได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่ะล่าสุดติดเทรนด์ค่ะวันนี้ค่ะตู่บิวกิ้นเป็นยังไง
วันนี้เป็นอันดับหนึ่งค่ะ
Yes ครับผม
เป็นยังไง
ยังไงบ้างคะ
ก็เป็น คือทำ cover ออกมานะครับเป็นเพลงถ้าหากเพลงเก่าของผมซึ่งผมเคยได้ข่าวมาว่าบิวกิ้นเนี่ยเขาเคยเอาเพลงนี้ไปร้องผมอ่านในพวก Twitter อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็จะเห็นว่ามีคลิปที่น้องเขาย่างหมูกระทะหรืออะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็ปิ้งย่างแล้วเขาก็ร้องเพลงนี้ไปด้วยก็เลยรู้สึกว่าแฟนคลับเขาอะอยากเห็นเขาร้องเพลงนี้กับผม ก็เลยติดต่อไปทางนาดาวมิวสิกครับแล้วก็ทางค่ายก็น่ารักมากแล้วตัวน้องเองก็น่ารักมากๆทั้งทีมน้องทุกคนก็อยากให้มาทำเพลงนี้ร่วมกันอะไรเงี้ยครับ
รู้สึกไงบ้างที่ได้กลับมาแบบดังอีกรอบนึงเพราะตอนที่พี่ตู่ร้องคนเดียวก็คือดังมากๆเหมือนกันค่ะพี่
ก็ ดีใจที่ได้ทำงานกับน้องเพราะน้องก็เป็นคลื่นลูกใหม่แล้วก็มาแรงในช่วงนี้แล้วก็ ผมว่าน้องมีความสามารถนะครับน้องเป็นนักแสดงที่เก่งแล้วก็ร้องเพลงดีมากๆอยู่แล้วด้วย ทำให้เพลงเพลงนี้ ที่ผมรู้สึกว่ามันพิเศษอยู่แล้วสำหรับผมมันดีขึ้นมาอีกมันเป็นอีกเวอร์ชันหนึ่ง ที่ละมุน แล้วก็มีน้องชื่อตะจากวง The Parkinson เป็นสมาชิกใหม่ Parkinson ที่แบบว่าเล่นกีตาร์ได้แบบ คือดีมากอะครับมันเป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งที่ผมรู้สึกว่ามันพิเศษมากๆครับอยากให้ลองฟังครับ
ลูกสาวเราเป็น FC บิวกิ้นด้วยชอบมาก
<chuckles> ก็วันที่ถ่ายงานไอ้ถ่าย cover เพลงนี้ถ่ายวิดีโอครับริสาก็ไปยืนดูด้วยเขาก็แบบไปยืนเกาะตรงรั้วใกล้ๆดูอะไรอย่างเงี้ยฮะเราก็ไม่ได้รู้ว่าเขาปลื้มหรืออะไรเขาก็มองเฉยๆแล้วเสร็จแล้ว วันที่ผมไปถ่าย The Star Idol ริสาก็ดูผมในทีวีแล้วเสร็จแล้วริสาก็อุ๊ยพี่บิวกิ้นแล้วทำท่าเขิน ผมก็เอ๊ะเป็นอย่างนี้ได้แล้วเหรอลูก3 ขวบเองนะ เออก็เราก็รู้สึกว่าน่ารักดีครับ
แต่อีกความรู้สึกหนึ่งคือ
ครับ เออโตเร็วเนาะ <chuckles> เออ3 ขวบก็เขินผู้ชายแล้วอะ <chuckles>
ถ้าโตกว่านี้จะห่วงไหมคะถ้าเกิดลูกสาวไปกรี๊ดอย่างนี้เงี้ย
เดี๋ยวไว้ค่อยโตอีกนิดแล้วค่อยมาพูดเรื่องนั้นกันดีกว่าครับตอนนี้ยังไม่อยากคิดเลยครับ
ต้องเริ่มไว้หนวดไหมคะ
ครับ
ต้องเริ่มไว้หนวดไหมคะ
ลองดูแล้วครับไม่ค่อยขึ้น <laughs>
เห็นมีพาลูกออกไปทำกิจกรรมข้างนอกด้วยใช่ไหมคะ
ครับ
มีความยังมีความกังวลอยู่ไหมคะ
จริงๆก็มีอะครับมีคือผมอะจะเป็นคนที่กังวลเยอะที่สุดในบ้านแล้วก็ภรรยาก็จะน้อยลงมาหน่อยบางทีผมก็จะเหมือนแบบคนขี้บ่นนิดหนึ่งที่รักแบบใส่แมสให้ลูกนะนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยนะแต่แบบ มันก็ พอเราเห็นเขาอยู่บ้านเยอะๆอะเราเห็นความเปลี่ยนแปลงเขานิดหนึ่งตรงที่ว่าแบบก่อนหน้าเนี้ยก่อนช่วงโควิดจะเกิดเนี่ยคือน้องมีความแบบเจอคนแล้วเขาก็จะแบบร่าเริงเขาจะไม่ค่อยกลัวคนแต่พออยู่บ้านเยอะๆอะเขาจะมีเริ่มมีความแบบ เจอคนหน้าใหม่ๆอะไรเงี้ยเขาจะไม่ค่อยกล้าแล้ว นะก็ต้องปรับตัวใหม่อะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าอยากทำกิจกรรมบ้างอะไรเงี้ยครับมีพาลูกไปเรียนคลาสนู่นคลาสนี้บ้างอยากพาลูกไปเรียนแบบ ออกกำลังกายไปเทควันโดไปปีนเขาอะไรอย่างเงี้ยครับ
ว่าจะเข้าโรงเรียนแล้วด้วย
จะเข้าโรงเรียนแล้วด้วยก็เลยอยากให้เขาเริ่มชินไงกับการเจอคน
กังวลไหมคะด้วยสถานการณ์ตอนนี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ก็กังวลครับแต่ว่าเรารู้สึกว่ามันก็ โรงเรียนเขาก็พยายามจะ protect ทุกเด็กเขาด้วยแหละส่วนหนึ่งเพราะว่ามันเกิดขึ้นมันก็เสียหายหมดแล้วก็ตัวเราก็จะต้องพยายามดูแลให้ดีที่สุดอะครับแต่ว่าท้ายสุดแล้วมันก็ต้อง move on เนาะเราก็ต้องพยายามใช้ชีวิตต่อไปให้ได้อะครับ
แล้วลูกไปโรงเรียนแล้วค่ะตอนแรกเมื่อก่อนอยู่กับอกเราตลอดพอไปโรงเรียนแล้วพ่อแม่เป็นไงคะเศร้าไหมคะ
แม่ครับแม่มีเศร้าแน่นอนครับ
เขาบอกเลย
คือแม่จะเศร้าถ้าลูกบอกโอเคแม่บ๊ายบายแล้วแม่เดินเข้าไปเลยโดยที่ไม่เศร้าอะแม่จะร้องไห้เดี๋ยวคอยดู
ภรรยาดูเศร้าๆไหมคะ
ภรรยาเหรอครับยังครับยังแค่ตื่นเต้น
นับถอยหลัง
ตื่นเต้นกับ การที่ลูกจะไปโรงเรียนการที่เขาจะต้องไปเจอคนใหม่ๆไปเจอเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยครับ
อย่างน้องเองแบบพูดไหมคะว่าอยากไปโรงเรียนแล้วหรืออะไรอย่างเงี้ย
เขาพูดบ้างครับว่าเขาอยากไปโรงเรียนแล้วครับ อืม
ได้ขอบคุณ
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ
พี่ตู่ค่ะ